แกใช้เป็นเพิร์สใช่ไหม
ย่อแก
ไม่พอดี <coughs> นู่นสาวจีน แกประสานมาบอกว่ามีผู้ป่วยติดเตียง
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ
ค่ะ
บอกแล้วแต่ว่าเราต้องมา
ป้าออก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ดูว่าเขาขนาดไหนไง
จ้ะ
อ่า
แต่ว่าที่เขาแจ้งมา ปรากฏว่าตายไปแล้วสองผู้ป่วยติดเตียงที่แจ้งพอ
ไม่หนูจะบอกว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ตายแล้วสอง
ตายแล้วสองแล้ว
รวมทั้งใส่บริสุทธิ์นั่นแหละ
นั่นแหละ
ไม่หนูจะบอกว่า ไม่เป็นไรหนูยังไงก็ได้แล้ว
แต่ว่าแกมาอยู่คนเดียวตรงนั้น ลูกยึดที่ไล่ออกจากบ้านอะไรแบบนี้
โอ
เราต้องดูประวัติ
้ ค่ะ
มาดูผู้ป่วยติดเตียง
นี่คือความเหมือนนั่นตรงนี้ แกรวนมั้ง
ยากก็ไม่เอา
จำเป็นว่า เห็นว่าบางคนนี่เขาต้องการรถวีลแชร์อะไรแบบนี้
ไอ้ติดแยกกัน
โอ้แม่
รถชนอุบัติเหตุไง
นานนานนี่
เดินไม่ได้
นานนี่
นี่เกือบ2 ปีแล้วเดินหน้าบนเตียงเลยไงเพราะว่าเป็นแผลกดทับเลยด้วยไงทีนี้มันดีขึ้นดีขึ้นแบบแผลก็มันก็แห้งมันก็แห้งใช่
อยู่ติดเตียงอยู่ติดเตียง ดีแล้วไอ้หาย
คนลำบากนะ
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
คนลำบาก
ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดดูกล้องดูกล้อง
นอนดีๆ
ก็แม่ไอ้ไส้บริสุทธิ์แม่ชิ้นตายได้แล้วเสียถึงเขา ผมก็ขอต้องขอเสียงให้เขาก็เสียงยังไม่ทันมาตายซะก่อน ถึงอีกไล่นึงอยู่หน้าอูน